ดีครับวันนี้เพจบ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์นะครับมาชม DJ 12 ห้องนอนนะครับที่ติดชายหาดใจกลางเมืองพัทยาอย่างนี้เลยนะครับผมตรงนี้จะเป็นชายหาดสาธารณะนะครับ สามารถเดินอ้อมนะครับไม่สามารถลงตรงนี้ได้นะครับ ผมก็ต้องอ้อมไปเล่นชายหาดอยู่ด้านนี้นะครับด้านซ้ายมือของเรานะครับ ผมตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำที่มองเห็นวิวทะเลนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศริมทะเลนะครับ บ้าน DJ 12 ห้องนอนนะครับผม นี่ครับจะดูริมทะเลอย่างนี้เลยครับผม เนี่ยครับเมื่อสักครู่ไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสระข้างล่างขนาดใหญ่เลยครับผม แต่วันนี้เราพาชมทั้งหมดไม่ได้นะครับ ทุกห้องนอนไม่สามารถไปดูทุกซอกทุกมุมได้ เพราะว่าผ้ายังไม่ได้ปูแล้วก็ทำความสะอาดยังไม่เสร็จเพราะบ้านหลังนี้เต็มเร็วมากครับผม เพราะว่าใครจองมาเนี่ยมีลูกค้าอินเอาต่อเวลาแล้วแม่บ้านก็ต้องค่อนข้างลุมหนักเลยนะครับตรงนี้ต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยจะทานได้คร่าวๆน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่จะมาจองบ้านหลังนี้นะครับ ก็ตัดสินใจได้ระดับหนึ่งเลยครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะมีโต๊ะพลูนะครับ แล้วก็มีลานกว้างนั่งริมทะเลนะครับ เครื่องเสียงเต็มพิกัดเลยครับดูลำโพงเนี่ยฮะแล้วก็เครื่องเสียง นี่ครับดูอุปกรณ์ไมค์ลำโพงเนี่ยครับจอทีวีใหญ่มากครับผมตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวริมน้ำนะครับพอดีแม่บ้านทำความสะอาดแล้วตรงนี้จะมีเคาน์เตอร์บาร์นะครับผม ตรงนี้นะครับมาจากห้องรับแขกตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำส่วนกลางให้บริการนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องหนึ่งครับ ห้องนอนห้องที่2นะครับตกแต่งสไตล์เดียวกันครับ ก็คือทุกท่านดูไม่ครบไม่เป็นไรครับ แต่ว่าหมายถึงห้องเนี่ยทุกห้องจะสไตล์นี้หมดเลย ต่างที่วอลเปเปอร์เท่านั้นเองนะครับห้องนอนห้องที่3นะครับ ผมพาไม่ได้ไล่เนาะเพราะว่าแต่ละห้องยังทำไม่เสร็จตามลำดับไม่ได้เลย ก็คือพามาดูส่วนใหญ่ทุกห้องเนี่ยจะเป็นเตียง6ฟุตและเตียง3ฟุตครึ่งนะครับ ห้องนี้เห็นวิว ทะเลนิดหนึ่งนะครับ อยู่ชั้นหนึ่ง อันนี้ก็ห้องนอนห้องที่4เช่นกันครับอันนี้ก็จะเห็นวิวด้านข้างนะครับจะตกแต่ง มีที่นอนเหมือนกันนะครับผม แต่ไม่มีทีวีนะครับ ที่นี่ห้องนอนทุกห้องส่วนใหญ่จะไม่มีทีวีอันนี้อีกห้องหนึ่ง นะครับ ห้องนี้มีห้องน้ำในตัวนะครับ ส่วนห้องนี้ครับจะใช้ห้องน้ำรวมตรงนี้แยกเป็นหญิงกับชายตรงนี้นะครับ นี่เราขึ้นชั้น2กันครับแล้วเราไปดูนะครับขึ้นแล้วก็วนมาทางนี้ครับ บรรยากาศรอบๆอันนี้บรรยากาศห้องนอนห้องที่12นะครับวันนี้เราไม่ได้พาชมทุกห้องจะมีห้องน้ำในตัวนะครับสำหรับ2ห้องนอนติดทะเลของที่พัทยานะครับนี่ครับห้องนี้จะเห็นวิวทะเลเลยนะครับเดี๋ยวเราแผนให้ดูนะครับตอนนี้ประมาณ4 โมงเย็นแสงก็จะส่องมานิดนึงแต่ก็มีม่านปิดนะครับมีสระว่ายน้ำมีต้นไม้มีที่นั่งเล่นนะครับตรงหน้าก็เป็นชายทะเล นะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นครับวันนี้อาจจะขออภัยตัดไม่ครบนะครับเพราะว่า บ้านทั้งหลังยังไม่เสร็จเลยนะครับเพราะว่าบ้านที่นี่ลูกค้าเต็มมาก ครับอันนี้เป็นห้องที่11ครับนอนได้3ท่านเช่นเดียวกันครับวิวทะเลมีระเบียงส่วนตัวนะครับหลังห้องนี้สามารถเลื่อนประตูนี้ออกไปชมทะเลได้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตผมหาก่อน อ๋ออันนี้เขาจะไม่ให้เปิดนะครับขอโทษทีนะครับแต่ก็เห็นวิวทะเลอย่างนี้ได้เลยครับสำหรับห้องนี้ ครับ อันนี้เป็นห้องที่11ครับนอนได้3ท่านเช่นเดียวกันครับวิวทะเลมีระเบียงส่วนตัวนะครับหลังห้องนี้สามารถเลื่อนประตูนี้ออกไปชมทะเลได้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตผมหาก่อน อ๋ออันนี้เขาจะไม่ให้เปิดนะครับขอโทษทีนะครับแต่ก็เห็นวิวทะเลอย่างนี้ได้เลยครับสำหรับห้องนี้ ครับ ห้องที่11นะครับที่จะไม่มีห้องน้ำในตัวแล้วก็นี่ครับอันนี้ห้องน้ำจะอยู่ด้านนอกนะครับผม ห้องที่10นะครับจะไม่มีห้องน้ำมีห้องน้ำในตัวเช่นกันตกแต่งเหมือนกันครับผมมี3ท่านเช่นเดียวกัน9นะครับก็มีห้องน้ำในตัวเช่นเดียวกันตกแต่งเหมือนกันนะครับตอนนี้จะไม่ใช่วิวทะเลจะเป็นวิวด้านหลังนะครับที่ตอนนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับจอดได้เยอะเลยครับเป็นผมว่าเป็น10คันนะน่าจะพอสำหรับที่มาแล้วก็มีรั้วรอบขอบชิดแบบนี้ครับ เดินออกทางบ้านไปดูชายหาดกันนะครับ นี่เราเดินออกมาจากตัวบ้านครับนี่ตรงนี้เป็นถนนสาธารณะนะครับติดกับตัวบ้านตรงนี้ก็จะเป็นหาด นะครับเดี๋ยวไปดูทะเลนิดนึงตรงนี้เป็นยังไง เนี่ยครับเรายืนนี่หันหลังไปตัวบ้านนะครับทางที่เราเดินมาเมื่อสักครู่หนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถสาธารณะนะครับ เนี่ยครับเราเดินมาชมทะเลเลยครับตรงนี้เป็นหาดเล่นน้ำได้เต็มที่นะครับนี่ครับหาด อยู่บนเขาพระตำหนักนะครับจะอยู่ระหว่างหาดพัทยาและก็หาดจอมเทียนนะครับผมนี่ครับตรงนี้บรรยากาศดูก็ ค่อนข้างสวยครับตรงนู้นมีคนเก็บหอยนะครับแล้วตรงนี้ก็จะมีบริเวณใต้ต้นหูกวางมีเตียงผ้าใบนะครับที่ฝรั่งชอบมามีกิจกรรมทางน้ำบ้างครับสามารถติดต่อได้นี่น้องๆเขาก็เล่นน้ำกัน มองตรงไปก็จะเห็นเกาะล้านนะครับ เนี่ยครับเกาะล้านอยู่ขวามือเรา เนี่ยครับตรงมุมนี้พอดีเลยนะครับหากใครสนใจนะครับติดต่อมาได้ที่เพจบ้านพักพูลวิลล่าเว็บไซต์บ้านพักพูลวิลล่า .com หรือช่อง YouTube บ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์ท้ายคลิปนะครับมี ให้แค่ QR code แอดไลน์เข้ามาถามน้องแอดมินได้เลยนะครับสำหรับข้อมูลต่างๆหรือสำหรับการจองนะครับขอบคุณครับ